ครับวันนี้เราจะมาทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง ROG Phone 3 กันนะครับ ครับผมเรามาอยู่กับการถ่ายวิดีโอแบบ 4K 60 fps ของทาง ROG Phone 3 กันนะครับ ทางด้าน ROG นั้นรองรับสูงสุดที่วิดีโอ 8K เลยทีเดียว แน่นอนว่าในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั้น 60 เฟรมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ในการถ่ายทั่วไป ทางด้าน ROG Phone 3 นั้นก็ถือว่า การกันสั่นอะไรนั้นทำได้ค่อนข้างโอเค แต่ในแง่ของความลื่นไหล อันนี้แอบขัดใจกับตัว 30 เฟรมนิดนึง แล้วก็เมื่อมาเทียบกับตัวตอนถ่าย 60 เฟรมแบบนี้ คือ 60 เฟรมมันมีความ กระตุกมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ในเวลาแพนกล้อง ซึ่งตามจริงนั้น 60 เฟรมมันควรจะลื่นไหลได้มากกว่านี้ อันนี้อาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์หรือว่าระบบการกันสั่นที่มันทำงานในตัว 60 เฟรมนั้นอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะ ส่วนการถ่ายมุมกว้างนั้นไม่รองรับในความละเอียดนี้นะครับผม ครับตอนนี้เรามาอยู่กับการถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps จากทาง ROG Phone 3 นะครับผม ก็ต้องบอกตรงว่าในเรื่องของการถ่ายวิดีโอของทาง ROG Phone นั้น อาจจะยังไม่ค่อยเทพเท่าไหร่นัก แน่นอนว่าไม่ใช่มือถือที่เป็นเน้นในเรื่องของถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้ครับในความละเอียด 4K 60 เฟรมตอนนี้เดินถือมือเดียว ก็ยังใช้งานโอเคอยู่นะ แต่ในเรื่องของคุณภาพต่างๆ แน่นอนว่า 60 เฟรมนั้นความมืดในพวกนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นหนึ่งของทาง ROG Phone ก็คือ ระบบเสียงไมค์ที่มีการปรับได้นะครับ ว่าจะเน้นเรื่องของเสียงคนพูด แล้วก็สามารถเปิดปิดการตัดเสียงลมได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนในการใช้งานในมุมกว้างนั้นไม่รองรับนะครับ ในการถ่าย 4K 60 เฟรม ทางด้าน 4K 30 เฟรมนั้นก็ถือว่านิ่งพอสมควร อันนี้คือเดินถ่ายมือเดียวอยู่นะครับผมในเรื่องของการกันสั่นนั้นถือว่าโอเค นี่ครับเดินสบายๆเลยนี่ถือว่านิ่งกว่าที่คิด ส่วนเรื่องของโทนสีต่างๆนั้น ทาง ROG Phone 3 ถือว่าทำได้ค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงอยู่นะครับ ถ้าแสงไม่ได้มีอะไรยากมากเท่าไหร่นั้นโทนสีค่อนข้างใช้งานได้ แล้วก็การเฉลี่ยแสงก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลย ส่วนการโฟกัสนั้นอาจจะไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับ เมื่อมีอะไรมาใกล้ๆ ก็ถือว่าเป็นปกติ เพราะว่าทาง ROG Phone อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ หรือว่าการถ่ายภาพมากนักนะครับ ในการถ่ายแบบมุมกว้างก็รองรับนะครับใน 4K 30 fps ภาพที่ได้นั้นกว้างขึ้นชัดเจน แต่แน่นอนว่าเมื่อเราใช้งานเลนส์มุมกว้าง การโฟกัสมันจะเป็นแบบ Fix Focus ทำให้ไม่สามารถ ปรับภาพโฟกัสอะไรได้เป็นระยะที่เน้นแบบถ่ายทั่วไปได้นะครับ อาจจะไม่ได้ใกล้มากหรือว่า ซูมได้อะไรเท่าไหร่ เมื่อใช้เลนส์มุมกว้างนั้นโทนสีก็มีความเพี้ยนอยู่บ้างนะครับ ผมจะอมฟ้าอยู่เล็กน้อยเมื่อเทียบกับสภาพอากาศจริงๆในตอนนี้ แต่เรื่องของการกันสั่นนั้นถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอกลางคืนของตัว 4K 30 fps แน่นอนว่าในรุ่นนี้นั้นการกันสั่นยังคงทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นักในการถ่ายแบบ 30 เฟรมแบบนี้นะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมีการตัดเสียงลมตัดเสียงอะไรพวกนี้มาให้ด้วยเปิดปิดได้รวมถึงการเน้นเสียงคนพูดเข้ามาชัดเจนมากขึ้น ก็เป็นข้อดีของมัน ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ แสงสีไฮไลท์ยังก็เก็บได้ดีอยู่ แต่ในความมืดมันมีมืดอยู่พอสมควรนะครับ คือเนี่ยครับ มันยังค่อนข้างมืดอยู่พอสมควรแม้จะเป็น 30 เฟรมแล้วก็ตามนะครับ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโออาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ รวมถึงการกันสั่นที่ไม่ค่อยดีนะครับผมเนี่ยครับเวลาเดินถ่ายแบบนี้ เมื่อ process เสร็จแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้เท่าไหร่นะ ก็แอบเสียดายอยู่พอสมควรเลย แต่ถ้าเจอแสงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเก็บอะไรได้โอเค สวยงามพอสมควรเลยครับผมในตัว ROG Phone 3 แล้วก็เนี่ยครับมีเสียงลมเข้ามามันก็จะตัดเสียงลมให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดได้ว่าจะตัดหรือไม่ตัด แล้วก็จะเน้นเสียงหรือว่าไม่เน้นเสียงก็สามารถเปิดปิดการตั้งค่าไมค์ได้ด้วย ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับผมตัว 4K 30 เฟรมมุมกว้างแบบนี้ ในเรื่องของคุณภาพความสว่างแน่นอนว่า drop ลงไปจากตัวปกติพอสมควร รวมถึงการกันสั่นแล้วก็การโฟกัสด้วย สำหรับในรุ่นนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ แต่ถ้าใครเน้นเรื่องของการถ่ายวิดีโอมากๆนั้น อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับทาง ROG Phone 3 เพราะว่าในการกันสั่นการเก็บแสงสีมันยังสู้มือถือเรือธงตัวอื่นไม่ได้เท่าไหร่นัก แต่ก็ยังคงชอบฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาทั้งการตัดเสียงไมค์ตัดเสียงลม การกันสั่นพิเศษอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ ในเวลากลางคืนยังไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่กับทาง ROG Phone 3 ตัวนี้ ในแง่ของ Full HD 60 เฟรมนั้นก็รองรับการถ่ายมุมกว้างด้วย สามารถปรับขณะถ่ายได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดี สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้เลยนี่ ทดสอบเลยครับว่า มุมมองภาพนั้นจะแตกต่างกันขนาดไหนรวมถึงโทนสีของภาพด้วย การเปลี่ยนเลนส์นั้นถือว่าทำได้ค่อนข้างไวครับ เมื่อเทียบกับ เรทราคาของมันก็ถือว่า สมกับเรทราคาของมันครับ ไม่มีอาการหน่วงหรือว่าช้าอะไรแต่อย่างใด และสามารถลากซูมได้ต่างๆ ได้สูงสุดแค่ 4 เท่าเท่านั้นนะครับ ก็แอบน่าเสียดายนิดนึง เพราะว่ามันไม่มีเลนส์ tele อะไรมาให้ด้วย ทำให้การถ่ายวิดีโอก็ได้ประมาณนี้ละกัน ในส่วนของ Full HD 60 fps ในรุ่นนี้ครับ และในการถ่าย Full HD 60 เฟรมนะครับผมในตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกัน การกันสั่นอะไรถือว่าทำงานได้ค่อนข้างโอเคพอสมควรเลย รวมถึงสามารถปรับได้ด้วยนะครับว่าจะเอาเลนส์มุมกว้างหรือว่าจะเอาเลนส์ปกติ ซึ่งตัว 4K ไม่สามารถปรับได้นะครับ ต้องกดหยุดและอัดใหม่ ส่วนเรื่องของการกันสั่นก็ถือว่าพอใช้ได้ครับเนี่ยสามารถกลับปรับเลนส์ได้ทันทีเลย แต่เมื่อใช้งานเลนส์มุมกว้างแล้วในการถ่ายแบบ 60 เฟรมแบบนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่า มืดพอสมควรเลยนะ ส่วนในการใช้งานเลนส์ปกติพอใช้ได้ครับ การสั่นโอเคดีกว่าตัว 30 เฟรมด้วยซ้ำไปไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะครับ แต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม แม้จะไม่นิ่งเนียนมากเท่าไหร่แต่เดินถ่ายแบบนี้ยังคงดูได้ไม่มึนหัวนะครับ60 เฟรม สามารถปรับเลนส์ได้นี่ถือว่าโอเคมากๆ แต่การกันสั่นอันนี้ถือว่าดีนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อปรับเป็นตัว 30 เฟรมแล้วทำไมในเรื่องของการกันสั่นมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก อันนี้ก็ต้องอาจจะมีอัปเดตต่อมาหรือว่าเปิดปิดอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ มาต่อที่การถ่ายแบบ Full HD 30 เฟรมกันต่อนะครับผมในเรื่องของ การกันสั่นนั้นถือว่าโอเคเลยนะในเรื่องของคุณภาพถือว่าใช้ได้ดีกว่ารุ่นก่อนชัดเจน รวมถึงในเรื่องของการกันสั่นก็ทำได้ดีครับ อันนี้คือเดินถือมือเดียวทั้งคลิป แล้วก็เสียงที่ได้นั้นก็มีระบบตัดเสียงลมระบบ Fix Mix Focus คือเน้นเสียงคนพูดก็จะชัดเจนมากขึ้นด้วย ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทาง ROG ก็พยายามทำให้เรื่องของกล้องตัวเองนั้น สู้กับค่ายอื่นๆได้นะครับผมเมื่อเทียบกับเรทราคาของมัน แล้วก็สามารถปรับ เลนส์ได้นะครับเป็นเลนส์มุมกว้างแล้วก็เลนส์ปกติได้ทันทีเลยนี่ การถ่ายย้อนแสงต่างๆนั้นค่อนข้างโอเคสีค่อนข้างตรง แต่ถ้าเมื่อใช้งานเลนส์มุมกว้างเมื่อไหร่นั้นโทนภาพมันจะมีไปออก ฟ้าๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมนี่ แต่ถ้าปรับมันใช้เลนส์ปกติก็ยังพอใช้ได้ครับ แสงสีอะไรก็ยังโอเคอยู่นะ รวมถึงการกันสั่นก็โอเคเลย สำหรับทาง ROG Phone 3 ในรุ่นนี้ ในการถ่ายวิดีโอกลางคืนนะครับผม Full HD 30 เฟรม ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งก็คือในเรื่องของการถ่ายมุมกว้างก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ขณะถ่ายวิดีโอเลย จะเห็นได้ชัดเจนว่าในเรื่องของความสว่างนั้น 2 เลนส์นั้นแตกต่างกันชัดเจนครับ ก็เป็นปกตินะครับ ผมบอกกันตรงๆว่าในทุกยี่ห้อทุกค่ายที่มีเลนส์มุมกว้างนั้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกลางคืนอาจจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับผมทำให้เวลากลางคืนนั้น ไม่แนะนำให้ใช้เลนส์มุมกว้างมากนักนะครับ แต่ในเรื่องของ เลนส์ปกติก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม แต่ถ้าเทียบกับเรือธงตัวอื่นก็ยังบอกตรงๆว่ายังคงสู้ไม่ไหวเท่าไหร่ ทั้งเรื่องของความสว่าง ความคมชัด การกันสั่นพวกนี้นะครับ แต่เรื่องของการอัดเสียงทาง ROG Phone 3 ถือว่าทำออกมาค่อนข้างประทับใจ มีการเน้นเสียงคนพูดได้ด้วย การตัดเสียงลมได้ด้วยนะครับผมนี่ ส่วนเรื่องของการกันสั่นอันนี้ลองเดินถือดูก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้มึนหัวอะไรมากนะครับผมพอใช้งานได้ แต่มันก็ยังมีความสั่นไหวอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้เนียนเรียบแบบพวกเรือธงรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นในเรื่องของการถ่ายภาพหรือว่าการถ่ายวิดีโอแล้ว เนี่ยครับมีเสียงลมเข้ามาในด้านหน้าตรงๆนะครับจะทดสอบดูกันว่า แอดมินพูดจากด้านหลังเครื่องนั้นเสียงก็ยังคงพอฟังได้แล้วก็มีระบบตัดเสียงที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับ Hyper Steady คือโหมดที่เราสามารถกันสั่นพิเศษหรือว่าเราวิ่งไปได้ถ่ายไปได้ด้วยนะครับ ซึ่งทาง ROG Phone 3 นั้นก็มีทั้งแบบมุมกว้างและก็มุมปกติใส่เข้ามา ก็ถือว่าเป็นข้อดีของรุ่นนี้ที่ใส่เข้ามาให้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราถ่ายวิดีโอแบบนี้แล้วก็เดินถ่ายไปด้วยนั้น ภาพที่ได้มันก็จะนิ่งขึ้นนะครับผม นี่เหมือนทดสอบดูนะฮะเมื่อมาเทียบกับการถ่ายปกติเราจะเห็นว่าโทนสีของภาพนั้นมันจะอาจมีแปลกๆอยู่บ้างนะครับ แต่เมื่อเราวิ่งพวกนี้ครับ การถ่ายวิดีโอก็จะนิ่งกว่าการถ่ายแบบปกติที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้ แต่น่าเสียดายว่าสำหรับแค่ตัว Full HD เท่านั้นนะครับ แน่นอนว่าในการเปิดโหมดการสั่นพิเศษนั้น ในแง่ของคุณภาพมันคือการเอาเลนส์มุมกว้างแล้วก็มา crop ทำให้เวลาเราปรับเลนส์ในการถ่ายแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้แตกต่างกันเหมือนการถ่ายปกติ ทำให้เรื่องของการกันสั่นนั้นดีขึ้นก็จริง แต่คุณภาพในการใช้งานมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักเมื่อไปปรับในมุมกว้างหรือว่าเลนส์ปกติ เพราะว่าในโหมด นะครับ มันก็มีให้เลือกทั้งเลนส์มุมกว้างและก็เลนส์มุมปกติ แต่ในเรื่องของคุณภาพมันก็คือการใช้แค่เลนส์มุมกว้างแล้วก็มา crop ภาพเอา ทำให้เรื่องของการโฟกัสคุณภาพความคมชัดความสว่าง ในการเปิดโหมดการสั่นพิเศษยังไม่ค่อยตอบโจทย์ในเวลากลางคืนเท่าไหร่นัก ในการใช้งานก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่าจะเน้นเรื่องไหนนะครับผม แต่ถ้าใครเน้นเรื่องของการกันสั่นมากๆนะครับ อันนี้คือโยกๆอยู่ก็ยังนิ่งอยู่นะ แต่คุณภาพก็อาจจะไม่ได้เทพมากนัก ก็พอใช้งานถูถ่ายได้ แต่แนะนำว่าใช้ในเวลากลางวันจะดีที่สุดครับ สำหรับการบันทึกวิดีโอนั้นทางโหมด Pro ก็ใส่เข้ามาให้นะครับ สามารถทำให้เราสามารถตั้งค่าอะไรค่อนข้างเยอะมากๆ อย่างที่เห็นไปตอนแรกก่อนถ่ายก็คือ เป็นการเปิดปิดไมค์นะครับ ว่าจะเปิดปิดการตัดเสียงลมไหม เปิดปิดว่าจะเป็นเสียงอัดจากด้านหลัง อัดจากด้านหน้าจอ อัดจาก Mix Focus หรือว่า 3D Surround ซึ่งตอนนี้ปรับเป็นแบบ Front Facing หรือว่าอัดเสียงจากทางคนพูดคือแอดมินพูดหลักหน้าจอของเครื่องนะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการปรับโฟกัสต่างๆนะครับผมสามารถปรับได้ manual ทั้งหมดชัตเตอร์นะครับ ปรับมืดสูงสว่างได้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ ISO ต่างๆ สามารถปรับได้ชดเชยแสง หรือว่า White Balance ก็สามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับผม และอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างชอบสำหรับทาง ROG Phone 3 ตัวนี้คือ โหมดการซูมไปเฉพาะจุดนะครับ สมมติแอดมินเลือกจุดซ้ายแล้วก็ซูมเข้าไป มันจะค่อยๆซูมเข้าไปเหมือนการถ่ายหนังที่เราซูมเฉพาะจุดแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะในการถ่ายวิดีโอต่างๆของรุ่นนี้ ถือว่าแม้เป็นมือถือ gaming ก็จริงครับ แต่การใส่ฟีเจอร์ซูมเข้ามาอย่างเงี้ย สามารถกดซูมแบบอัตโนมัติได้ทันทีเลยนะครับเนี่ย แตะแล้วก็กดเข้าไปมันก็จะเป็นการซูมอ่ะ ปึ๊บซูมเข้าไปด้านมุมขวานะครับนี่ แล้วกดออกมาได้มันก็ซูมออกมาให้อัตโนมัติเลย แล้วก็จะมีกราฟเสียงซ้ายขวาเส้นกราฟแสงสีใส่เข้ามาให้ด้วยในมุมซ้ายล่างนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวครับโหมดนี้ ครับผมในเรามาอยู่กับการทดสอบของตัวกล้องหน้าของทาง ROG Phone 3 นะครับ ต้องบอกว่าทางด้านกล้องหน้าของทาง ROG Phone 3 นั้นมันจะ รองรับในความละเอียดที่ Full HD 60 fps นะครับผมสูงสุด จะไม่สามารถถ่าย 4K ได้ก็น่าเสียดายนิดนึงในแง่ของเรือธงราคานี้ ในส่วนของการถ่าย Full HD 60 เฟรมนั้นก็รองรับในการถ่ายแบบนี้ครับผมไม่สามารถเปิด Beauty ละลายหลังอะไรได้ทั้งนั้นเลยครับ เป็นแค่เพียวๆ ภาพเรียวๆแบบนี้เลย ส่วนของฟีเจอร์ในจุดเด่นของทางรุ่นนี้อาจจะเป็นในเรื่องของมีเปิดปิดการตัดเสียงรบกวนได้ รวมถึงการเปิดปิด Mic Focus หรือว่าการโฟกัสเสียงพูดแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็ทำให้เสียงคนพูดเวลาถ่ายวิดีโอนั้นก็ชัดเจนมากขึ้นด้วย ในการสั่นของตัว 60 เฟรมนั้นถือว่าค่อนข้างดีกว่าที่คิดนะครับ แต่ในเรื่องของมุมกว้างนี่คือยืดแขนสุดแล้ว ก็ยังได้แค่นี้นะครับ ผมอาจจะค่อนข้างแคบอยู่นิดนึงบ้าง สำหรับทางถ่ายกล้องหน้าของทาง ROG Phone 3 ในความละเอียดสูงสุดได้รองรับที่ Full HD 60 เฟรมนะครับผม จะเห็นค่อนข้างชัดว่าในเรื่องของมุมมองตัวกล้องนั้นถือว่าใช้ได้กลางๆครับ ไม่ได้กว้างแล้วก็ไม่ได้แคบมากเกินไป รองรับได้สูงสุดได้ Full HD 60 เฟรม ไม่มีโหมดอะไรมาให้พวกละลายหลังหรือว่า Beauty ทางนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ไฟกลางคืนก็พอใช้ได้นะครับผมค่อนข้าง สมจริงพอสมควรไม่ได้ดันแสงเวอร์หรือว่าไม่ได้ มืดมากเกินไปพอใช้งานได้เมื่อเทียบกับเป็น 60 เฟรมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าอยู่ในที่แสงสว่างน้อยๆแบบนี้ก็อาจจะใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับทาง ROG Phone 3 แบบนี้ แต่ในเรื่องของความ smooth การกันสั่นก็ถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะครับผมในตัวนี้ ครับในการถ่ายแบบ Full HD 30 เฟรมนั้นก็ เจอมุมมองแคบเหมือนกันนะครับผมในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ ค่อนข้างแคบพอสมควรเลยครับ อันนี้คือยืดแขนสุดแล้ว ทาง ROG Phone 3 ก็ยังถือว่าเก็บระยะของตัวกล้องหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะ ส่วนในเรื่องของการกันสั่นนั้นเดินถ่ายแบบนี้ก็ยังพอดูได้ครับ ไม่ได้มึนไม่ได้ สั่นไหวอะไรเยอะมากเท่าไหร่ ถือว่ายังคงเก็บในเรื่องของการกันสั่นได้ค่อนข้างดี รวมถึงการจัดการแสงสีของตัววิดีโอนั้น ถ้าเจอแสงที่แบบว่าเข้ามาแบบนี้ครับทำให้เรื่องของการถ่ายวิดีโอนั้นก็ยังถือว่าพอใช้ได้ แต่ถ้าเจอแสงสภาพแปลกๆ หรือว่าโทนสีที่มันแปลกๆแบบนี้ครับ โทนภาพมันจะยังมีความแปลกๆอยู่บ้างในเรื่องของโทนสี skin tone ต่างๆ ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นักในแง่ของการถ่ายวิดีโอ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังของทาง ROG Phone 3 นั้น ยังถือว่าพอใช้ได้แต่ยังไม่ค่อยเด่นเมื่อเทียบกับเรทราคาของมัน แต่แน่นอนว่ามันเป็นมือถือสาย gaming ในแง่ของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนั้นอาจจะไม่ได้เน้นมากนักนะครับ ส่วนการถ่ายกล้องหน้าใน Full HD 30 เฟรมนะครับ ในเวลากลางคืนต้องแอบแปลกใจนิดนึงว่า มันไม่ได้แตกต่างกันกับตัว 60 เฟรมเท่าไหร่ในเรื่องของความสว่างนะ แต่ความ smooth ในการกันสั่นนั้นถือว่าดีขึ้น แล้วก็ ในการเก็บแสงต่างๆนั้นก็ถือว่าโอเคขึ้นพอสมควรเลยนะครับผม ส่วนการจัดการแสงใบหน้าคนนั้นยังคงเจอปัญหาเดียวกับทาง ROG ก่อนหน้านี้คือ หน้าคนมันยังคงมืดอยู่ถ้าเจอแสงมืดๆแบบนี้มันไม่มีการดามแสงเพิ่มให้ แต่ถ้ามีแสงเข้ามาช่วยแบบนี้ถือว่าในเรื่องของกล้องหน้าก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ การกันสั่นเดินถือแบบนี้ได้สบายๆ แล้วก็มุมมองที่ได้ประมาณบริเวณไหล่ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็น่าจะกว้างกว่านี้หรือว่ามีฟีเจอร์ให้เล่นมากกว่านี้ก็จะดีขึ้นมากเลยสำหรับทาง ROG Phone 3 ตัวนี้นะครับ